สวัสดีครับรายการ Soupper Sub วันนี้แตกต่างนิดนึงก็คือจะเห็นได้ว่าซุปไม่ได้อยู่ที่โต๊ะซุปแต่จะอยู่ที่งานตัวเองของงาน Trade Day 2 ถ้าใครเข้ามาใหม่นี่เลยเห็นน้องเขาลงลิงก์มาให้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการ์ดบอลดูที่ลิงก์นี้เลยนะครับพูดอย่างรวดเร็ว 3 นะคะที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากกดได้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับมาในส่วนของงานวันนี้ใครที่มางานเรามีตรวจ ATK ให้นี่ให้น้องก็ตรวจเราไปดูเนี่ยในงานมีอะไรบ้างก่อนที่คนจะเยอะกว่านี้เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เพิ่งเริ่มงานได้5 นาทีแต่ว่าคนมันแน่นมากอาหารเราก็มีให้อาหารเพียบมีแต่ร้านดังๆมาผมบอกถ้างวดนี้มันร้อนไปเดี๋ยวคราวหน้าเราจะหาที่จัดที่มันไม่ร้อนนะกับที่มันไม่แน่นขนาดนี้สวัสดีครับสวัสดีครับจะมีคนมากมาย ข้างในเราจะมีที่นั่งให้ด้วยมีเครื่องดื่ม มีท้อข้างในนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสุภามาดู ร้านต่างๆก่อนดีกว่าเราจะเจาะทีละร้านเลยถูกไหมเราจะไปทีละร้านกันเลยดีกว่านี่เลยหนึ่งในเจ้า Kids and Kids ครับเขาจะเป็นตัวแทนของ Topps Match Attax เขาก็จะเอาของมาขายเนี่ยซื้อได้หมดเลยเมื่อกี้เห็นพี่ๆหลายคนก็บอกเขาจะซื้อไปให้ลูกๆกันอยู่เพราะนั้นเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในร้านที่มาออก นี่ครับนี่เขาจะเป็นเจ้าที่ขายแม่เหล็กนี่เราจะแนะนำให้นี่นะครับ Plus 66สวัสดีนะครับน่าเป็นของคนไทยทำเองถูกไหมครับนี่จะเป็นของคนไทยทำเองซึ่งเหมือนที่บอกซุปพูดเสมอถ้าคุณเป็นนักสะสม แม็กสำคัญสุดของเมืองนอกหายาก ของไทยครับใช้ได้เหมือนกัน35 PT 100 PT 130 PT เพราะฉะนั้นขอบคุณที่มาเนี่ยจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ควรจะมีมาลุยกันต่อคนโคตรเยอะเลยอันนี้เรามาไหน JS Soccer Card หนึ่งในเจ้าที่มาเหมือนกันครับสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผมเนี่ยใครเป็นแฟนแมนยูนี่เลยบรูโน่ก็มี แฮร์รี่เคนเคสฮิตนะเนี่ยโรเบิร์ตสันของท็อปเก่าก็มีถ้าคุณชอบการ์ดงานอย่างเงี้ยต้องมาเพราะถ้าเดินเพียงแค่ซุปเดินเมื่อเช้าเนี่ยแต่ละเจ้าการ์ดไม่เหมือนกันเลยคราวนี้พลาดคราวหน้าอย่าพลาดนะเราจะจัดให้ใหญ่กว่านี้เรามาฝั่งนี้ก่อนก็ได้นี่คนที่เรารู้จักสวัสดีครับ
ครับพี่ครับ
การ์สเตอร์ มีร้านอยู่ที่
เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้น 5 นะครับ เป็นร้านขายการ์ดฟุตบอล แล้วก็พวกโปเกมอนวินเทจครับ
เห็นไหมครับ กล่องเขาก็มีเพียบ
ก็มีพวกการ์ดซิงเกิลบ้าง
นี่ซิงเกิลเขาก็ขายครับนี่ Eminent ใครไม่เคยเห็นต้อง Eminent รุ่นแรกออกตั้งแต่ 2018 น่าสะสม on card ทั้งหมดนะครับนี่เขาจะมีขายทั้งเป็นซองด้วยเห็นไหมมีบาสเกตบอลมีอะไรแล้วเหมือนที่บอกเจ้าของใจดีมากครับไปสามารถไปหาเขาได้ที่เพกอะเขาจะมี community ของเขาที่มีโต๊ะให้เปิดให้พูดคุยกันใครว่างก็สามารถมาเจอทีมงานเขาได้เลยนี่สนามโปรโมทเต็มที่ขอบคุณนะครับวันนี้ที่มานะครับ
ครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ
ต่อมาลุยกันต่อดีกว่า 77 BK โอ้ย การ์ดเพียบสวัสดีนะครับสวัสดีขอบคุณที่มานะครับนี่เราจะเห็นได้ว่าการ์ดเพียบเลยดูดิไฮไลท์เลยโอ้ย คนแก่อย่างซุปนี่แวนบาสเทนเฮ้ยเมสซี่นัวเดี๋ยวนี้หายากมากเฮ้ยโดขับคิดไอ้ยะแวนได on card ให้ทำเล่น ใครเห็นคลิปนี้ยังตามมาทันได้ เดี๋ยวเราจะลงทุกคลิปเลย นี่ก่อนเลยก็ได้มาแก๊งนี้มา แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อ
สวัสดียก
เติ้ลครับ
มือสิครับพี่ครับแหม
สวัสดีครับชื่อเติ้ลครับแอดมินเพจหลงจูฮาเจงครับ
กิจกรรมมาเต็มนะครับ บอกเขาว่ามีแค่โต๊ะก็ยังคงจะเอาอะไรของตัวเองมาอีก ทำผิดกฎทุกอย่าง สำหรับเพจนี้ มีอะไรมีอะไรแนะนำบ้างมีเจลาด
มีการ์ดมาเซลครับมา trade แล้วก็มาขิงครับ
อ๋อมีการ์ดมาโชว์ด้วยมาขิงด้วย แต่ดูจากการแต่งตัวแล้วอย่าไปใส่ใจกับเพจนี้ไม่ใช่หรอกครับ เป็นหนึ่งในเพจที่เขามีเบรกอยู่เสมอนะครับ ถ้าใครสามารถเข้าไป Facebook เขาก็ได้แอดมินน่ารักทุกคน มีสาวสวยน่ารักด้วยหนึ่งท่าน แล้วก็จะมีทีมงานมากมาย อันนี้คือในส่วนของหลงจูพาเจ๊งร้านเยอะครับ ร้านเยอะจริงๆขนาดนี้ 27 ร้านนะมั้งที่มาออกงานคราวหน้าเราจะให้มีเยอะกว่านี้เข้าใจว่าหลายคนติดมันใกล้สงกรานต์ใกล้อะไร แต่ว่าไม่เป็นไรนี่เลยโต๊ะนี้ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผมขอบคุณที่มานะครับ แค่เห็นก็รู้แล้วว่าโต๊ะนี้แม่งต้องเจริญแน่นอนครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่ดีที่สุดในโลกครับ อันนี้ไม่ต้องสืบลิเวอร์พูลนี่แม่งคือสุดยอดนะเพราะฉะนั้นโต๊ะนี้เจริญโอ้โหนี่เขาเรียกว่าลิเวอร์พูลของจริงมันต้องอย่างนี้ นี่เลยเห็นไหมลิเวอร์พูลทั้งนั้นแฟนลิเวอร์พูลเดาว่าทุกครั้งเจ้านี้ต้องเอาลิเวอร์พูลมาขายแน่นอนเพราะฉะนั้นสนใจติดต่อครับนี่ครับน่าจะมี Facebook ระบุชื่อ Top of Deck ไปตามหาเขาได้มี Facebook ไหมครับ
IG ครับพี่
เป็น IG ครับผมเพราะฉะนั้นตามหาเขาได้ใน IG ของเขาเลยนะครับถ้าคุณเป็นแฟนลิเวอร์พูลต้องไม่พลาดนี่คนนี้เราก็รู้จักนี่ว่า หนึ่งในเบเกอร์เจ้าใหญ่ของไทยครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ จากเพจ Prince of Salt นะครับ เจ้าชายเกลือครับ
ชื่ออาจจะไม่ค่อยเป็นมงคลในการเบรกแต่รับรอง ที่เขาเบรกอยู่ทุกวันใช่ไหมมี product ไม่ว่าจะเป็นแรงน้องทีมอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นน่าสนใจเมื่อกี้ตอนแรกมาดูของเขาแล้วนี่เลย โตนาลี่น่าสนนี่กำลัง in trend จาคอบแรมซี่ เนี่ยนึกออกมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามาในการเอาการ์ดมาขายด้วยแต่เหมือนได้บอกถ้าใครอยากสนใจเบรกน่าจะเบรกเกือบทุกวันมั้ง
วันเว้นวันเลยครับ
วันเว้นวันเลยครับ Prince of Salt สามารถหาได้ใน Facebook
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบเบรกนี่คือหนึ่งในตัวเลือกเลยผมแนะนำเจ้านี้
ครับ
แล้วเราก็จะวนมา โอ้โหเจ้านี้จะ ดูรกยุ่งเหยิงมาก ริว AKA เด็กชายริวนี่เขามีชื่อของเขา SG Sport Trading Card ชื่อเต็มเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
หาได้ใน Facebook เช่นกันนะครับทำเบรกบ้างให้ข้อมูลบ้างรู้ว่าเด็กชายริวชอบอะไรชอบเนย์มาร์ชอบสะสมเขาก็จะมี การ์ดโชว์ของเขามีกล่องมาขายด้วยวันนี้ริวจะขึ้นพูดด้วย ใช่ป่าวะใช่ริวก็ขึ้นพูดด้วยครับ หนึ่งใน expert ที่เราเชิญมาพูดเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้อีกหนึ่งเพจเบรกครับชื่อ LBC Sport Card หาได้ใน Facebook หนึ่งเพจที่มีสาวๆมา ล่อตาล่อใจเรา น้องสา นะครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของเพจคุณนัทนี่เขามีการ์ดมาโชว์
อันนี้เพจน้องครับระยองการ์ดเหมือนกัน
อันนี้คือจะเป็นแก๊งระยองที่มาด้วยกันนี่เขามีสติ๊กเกอร์มาขายเหมือนกันแนะนำครับถ้าคุณชอบเบรกชอบอะไรก็แต่นี่ก็เป็นหนึ่งในเพจไปหาได้ใน Facebook นะครับ LBC จะเบรกอยู่เรื่อยๆมีแล้วก็ไม่ใช่แค่ฟุตบอลด้วยนี่แล้ว LBC เขามี F1 เขามี Star Wars เขามีอะไรอีกมากมายเลยเพราะนั้นเนี่ยอีกหนึ่งตัวเลือกในการเบรกก็คือ LBC รวมถึงพี่คนนี้ ฮอตสุดช่วงนี้ครับพี่รุธ R&B Sports Card เป็นหนึ่งในเพจที่เบรกอยู่ด้วยครับจำได้พี่รุธล่าสุดมีตั้งแต่ IMAX มี EPL มีทุกอย่างเลย ใจดีทั้งสองเพจเลยทั้งนัดทั้งไม่รู้มีสามารถให้ข้อมูลได้เต็มที่นะครับเหมือนที่บอกว่างวดนี้เรารวมหลายๆคนพี่ๆหลายๆคนที่มีความรู้เข้ามาถ้าไม่ได้เจอพี่เขาในงานถ้าคุณสนใจเพจไหนก็แล้วแต่เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพื่อนกันหมดแหละฮะคุณทักเพจไหนไปเขาให้ความรู้ได้หมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนึ่งในพี่รุธก็เป็นหนึ่งในเจ้าที่ควรจะ แวะเวียนเข้าไปหารับรองไม่ผิดหวังอันนี้ก็พี่รุธเช่นกัน ต่อหลายโต๊ะเกินลุยนี่เลยเมื่อกี้ดูแล้วเบลมี่เขามีการ์ดโชว์ด้วยมีการ์ดสวัสดีนะครับผมเพจนี้ต้องเจริญแน่นอนเห็นการ์ดลิเวอร์พูลแล้วอย่างเงี้ยนี่ก็การ์ดลิเวอร์พูล เพจไหนมีการ์ดลิเวอร์พูลผมเชียร์ทุกเพจครับอันนี้ลิเวอร์พูล อันนี้อะไรอ๋อมีแม็กควายด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งในทางเลือกเหมือนกันทำเบรกเหมือนกันใช่ไหมครับมีเบรกไหมมีเบรกเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อดีของคนไทยครับ คุณชอบใครคุณสนิทกับใครคุณอยากรู้ไงคุณเข้าไปได้ทุกเพจซุปมั่นใจว่าทุกเพจเนี่ยเขาให้ความรู้เขาให้ข้อมูลเรื่องการ์ดได้เหมือนกันหมดนี่เลยเป็นแฟนคลับนอยเยอร์เลยนอยเยอร์เพียบเลยเนี่ยตั้งแต่โอ้ทับ5เลยนี่ก็ผ้าสวยนอยเยอร์ Gold Strike on Card Showcase ไหมเนี่ยใช่ Topps Showcase ของนอยเยอร์เองคนเข้ามาสะสมอาจจะไม่เคยเห็นรุ่นเก่าๆของ Topps เป็น Topps Showcase เหมือนที่บอกครับทุกเพจให้ความรู้ได้หมดเข้าร่วมเบรกได้หมด 89% รู้จักกันหมดเนี่ยเนี่ยเข้ามากวนใจแล้วเห็นไหมคนเนี้ย
ผมจะไปทางนู้น
ป่วนเข้าไปทั่วเนี่ย มา Red Art Card ครับสวัสดีครับโอ้โห อ่ะโอเคมีลิเวอร์พูลบ้างเราถือว่าเราโอเค อีกเหมือนกันคือตอนนี้อาจจะงงว่าทำไม หลายๆคนเอา EPL มาวางเพราะว่ามันเพิ่งออกมาด้วยนะ EPL Prism เนี่ยครับที่ทุกเพจจะมีหมดแล้วก็คนไทยดู EPL เยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย Red Art เบรกไหมครับหรือว่ามีแค่ขายการ์ดมีเบรกด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกครับว่าส่วนใหญ่พี่น้องเขารู้จักกันหมดแหละเพราะฉะนั้นวันไหนคุณว่างคุณอยากเล่นเบรกเพจไหนอะไรก็แล้วแต่อันนี้มันได้หมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือทุกเพจที่เราเอามาให้เขาได้ทำความรู้จักกับหลายๆเจ้าให้ได้รู้จักกับคนที่มาเดินเพื่อที่เขาจะดันเบรกต่อมาลุย คนเยอะเกินแต่ไปหมดนี่เห็นว่าบอกแล้วว่านี่คนมันเยอะจริงๆตอนนี้ งานเพิ่งเปิดได้15 นาที นะครับ เนี่ยมาเดินตามมาฝั่งนี้มาครับมาสวัสดีนะครับเอ้านี่ก็ แก๊งนี่แฟนแมนยูร้อยเยอะช่วงนี้แมนยูเล่นดีมากจริงไหมเบส
จริงครับ
เอ้ยสวัสดีครับเควิน นี่ก็หนึ่งในนักสะสมตัวยงครับ พี่แบงค์อยู่ทางนู้นเหลือหาอะไรก่อนเดี๋ยวมาคุยด้วย มา สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีครับ
ติดตามผลงานพี่ใน YouTube ดูจบทุกคลิปเลย
อันเชลอตติ อันนี้เหมือนที่บอกครับบ่งบอกอายุผมสวยงาม เหมือนที่ซุปพูดเสมอครับ บางทีมันไม่จำเป็นต้องสะสมแค่การ์ดลายเซ็น อย่างพวกการ์ด base card เองเนี่ยเซตฮอลแลนด์ถ้าคุณเป็นนักสะสมนะ อันนี้ซุปย้ำว่าการสะสมมันมีได้หลายแบบ แต่นี่คือหนึ่งในทางเลือกของคุณนั่นเหมือนที่บอกว่าอยู่ที่ความชอบด้วยอย่างซุปบอกได้เลยอย่างเงี้ย คนอาจจะไม่ค่อยความสำคัญฟูเตล่าหายาก เดี๋ยววันนี้ฟูเตล่าเข้ามาด้วยฟูเตล่าหายากสะสมยากเหมือนที่บอกส่วนตัวซุปชอบอันเชลอตติเพราะน่าจะเห็นว่าจะพูดย้ำอันเชลอตติหลายรอบมากเพราะชอบ แต่เนี่ยครับเพราะนี่คือหนึ่งในเซต ที่คุณเข้ามาได้ เรามาต่อมา นี่เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้แหละครับที่เราเรียกว่านักสะสมตัวจริงลายเซ็นเขาก็มี base card ก็มี insert ก็มีเหมือนที่บอกว่า รู้ว่าเดี๋ยวนี้คนลงทุนเยอะ แต่ว่าดูไปเนี่ยเกินครึ่งมันก็ยังเป็นนักสะสมอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าถามซุปว่าถ้าคุณเข้ามาใหม่ในวงการการ์ดพวกนี้แหละคือสิ่งที่คุณต้องเริ่มสะสมดูว่าคุณชอบคุณ enjoy ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในทางเลือกขอบคุณนะครับที่มา แล้วเหมือนที่บอกมันอยู่ที่ชอบใครอย่างเงี้ยซุปดูเฮ้ยนี่ทับ5นี่ว่าเวสต์แมคเคนนี่
แมคเคนนี่ครับ
SP ด้วยนี่อย่างเงี้ยเลน่าพูดเสมอว่าถ้า 2026 อเมริกาเป็นบอลเป็นเจ้าภาพบอลโลกคอยดูนะเรน่าจะมีราคาเพราะซุปฟาร์มเรน่าไว้เยอะเหมือนกัน สวัสดีครับผม นี่อีกแล้วแน่นอนครับ เจริญแน่นอนเพราะอะไรครับ
อ่า ดีที่สุด เหมือนพี่ซุปชอบ
ถ้าพูดหยาบๆคือสุดตีนครับทีมนี้ ทีมนี้นี่คือที่หนึ่งในดวงใจแต่ว่า
ครับผม
ต้องยอมรับเลยอย่างซุปเองยังไม่เคยเห็นการ์ดพวกนี้มานานมากเลยอะโหฟูเตล่าโห นี่เดี๋ยวฟูเตล่ามานี่ มั่นใจเลยคุณเกวนเนี่ยที่เป็น CEO เขาจะต้องงงว่ามีคนที่มีการ์ดฟูเตล่าเขาเก่าขนาดนี้ ซุปยังไม่มีเลย
นะฮะ
ฮะ
พี่ซุป
นี่บอก
กล่องใหม่ครบ
ดู
ยังไม่แกะยังเก็บไว้ตั้งแต่โบราณ
โอ้โหทุกคนปี 97 98 นี่ปีเท่าไหร่ 2022 25 ปี
บางทีก็แก่กว่าบางคนในงาน
แน่นอน แก่กันน้องๆครึ่งนึง
แก่กว่าน้อง
เอาจริงถ้าพูดหยาบๆนะครับ อันนี้หาโคตรยาก พูดเลยว่าหาโคตรยาก บอกเลย
อันนี้ก็เมอร์ลินก็เก่าพอๆกันครับ
เมอร์ลินนี่ก็เก่าโห นี่คือโคตรคลาสสิก เอาจริง ถ้าคุณไม่เคยเห็น คุณเป็นนักสะสมนะ นี่คือจุดเริ่มต้นของการ์ดสมัยก่อน อันนี้แหละคือสิ่งที่คุณต้องเริ่มนึกออกไหมครับว่าคนเราเด็กสมัยตอนนี้ที่เข้ามาขออนุญาตพูดว่าเข้ามาใหม่ๆอาจจะแบบไปเห็นการ์ดที่มันเป็นรุ่นใหม่แล้วแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย นี่คือจุดการ์ดเริ่มการ์ดของบอล ย้อนตอนปี 97 ซุปเพิ่งอยู่ม.6 เองบ่งบอกอายุเหมือนกันแต่ว่ายังไงขอบคุณที่มานะครับเอามา ใช่แล้ว สวัสดีครับ อ๋อ นี่คือเจ้าที่ทำ top load ทำอะไรเองด้วย
ใช่ครับ
เองเหมือนกันซุปพูดเสมอถ้าเคยดูซุปคลิปซุปคุณเป็นนักสะสม sleeve top loader แม่เหล็กสำคัญ ยิ่งยุคนี้ top loader คนไทยจะรู้จักแต่ Ultra Pro BTW แม่งหาโคตรยากเอาจริงหายากทำไมเราไม่ใช้ของเรากันเองเดาว่า sizing ก็น่าจะได้หมด
ทุกไซส์ครับ35ถึง180ครับทุกไซส์
นี่ของคนไทยทำถูกไหมครับสุดยอดเพราะนั้นเหมือนได้บอกครับ
ใช่ครับ
แม้คนไทย top loader คนไทยซุปจะพยายามเอามาใช้ในเบรกซุปทั้งหมดในรายการทั้งหมดดีแล้วที่น้องเข้ามาเนี่ยน้องเขามีบัตรด้วยเพราะนั้น ถ้าคุณสนใจ โอเคแหละของทรงต่างชาติสุดท้ายมันเหมือนกันหมดเอาจริงหาอะไรที่มันใช้ง่ายๆย้ำเสมอของนักสะสม top loader sleeve แม็กสำคัญสุดจริงๆขอบคุณนะครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มัน Collectible ครับพี่ซุป
นี่ครับมัสมั่น Collectible
ต้องบอกว่าเราเป็นสตาร์ทอัพของคนไทยนะพี่ซุปที่
เป็นสตาร์ทอัพเช่นกันครับ
ทำของสะสมของคนไทยนะครับอย่างเช่นเป็น
ทำของสะสมของคนไทยด้วย
อัลบั้มสติกเกอร์สะสมนักฟุตบอลไทย
โอ
แล้วก็เป็น้การ์ดฟุตบอลไทยพี่ซุปลองเปิดดูก่อนนะครับ
เขามีการ์ดฟุตบอลไทยด้วย
เปิดดูก่อน
เราทำ
เฮ้ยนี่ไอ้น้องไอ้นี่ที่ได้เหรียญนี่ว่า
น้องเทนนิสครับเทควันโดฮะ
ปานิพักครับ ไดวันโด
โอ้โห
เป็นตัวต้นแบบที่เราทำเป็นลักษณะของการ์ดนักกีฬาไทย
ไม่เคยรู้มาก่อนอันนี้เป็นวันแรกครั้งแรกที่ได้รู้ว่าคนไทยก็ทำการ์ดเจ้านี้ก็น่าสนใจครับไม่ต้องห่วงเลยหลังจากงานนี้ซุปน่าจะมีโปรเจกต์คุยกับน้องเขาหรือพี่เขาแน่นอนเพราะว่ามีในใจที่อยากทำแล้วอ๋อสติกเกอร์ก็ได้ การ์ดก็ได้
การ์ดก็ได้ครับ
คนไทยเก็บแต่การ์ดเมืองนอกทำไมไม่หันมาเก็บจะเมสซี่เจหรือใครก็แล้วแต่ น่าสนนะเว้ยเอาจริงเพราะนั้นถ้าคุณเป็นนักสะสมตัดเรื่องลงทุนออกนะอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกดีต่อใจได้ทีมชาติได้อะไรฮูโนครับอีกหน่อยมันอาจจะมีราคา แพงถ้าพูดหยาบๆแพงเหี้ยๆก็ได้เพราะลายเซ็นพวกนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆถ้าสุดท้ายได้ทำแล้วมาร่วมกันเพราะนี้น่าสนใจเช่นกันแต่ว่าก็คือมีทั้งสติกเกอร์ด้วย
สติกเกอร์ด้วยการ์ดด้วยครับ
แล้วก็มีการ์ดด้วยขออนุญาตดูสักหนึ่งอันได้ไหมครับ ดีไซน์ไม่ได้แพ้นะเอาจริง เข้าใจว่า top load 35 35ก็ใส่ได้ดีไซน์มาให้เหมาะกับไซส์ของ top load ที่มีแล้วด้วย มีข้อมูลข้างหลังด้วย น่าสนสองสามงานหน้าอาจจะได้เห็นอะไรพิเศษก็ได้ใครไปรู้ไงขอบคุณที่มานะครับผมขอบคุณนะครับผู้พูดเสมอเราคนไทยด้วยกันของนอกสะสมได้ดีต่อใจครับแต่ทำไมไม่ช่วยเหลือคนไทยไม่อุดหนุนคนไทยกันเองเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น top load จะเป็นแม็กเมื่อกี้หรือการ์ดคนไทยผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่วงการการ์ดเราไปเรื่อยๆมาลุยต่อ อันนี้คือในส่วนของข้างในซึ่งเดี๋ยวเราจะมีฟูเตล่ามาพูดครับเราจะมี วิทยากรมาพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาดูถ่ายรายการ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน 12 Man Trade Day 2022 นะคะ
เรียนตามตรงครับไม่ได้คาดหวังว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ซึ่งเป็นสิ่งดีนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นโจทย์ให้ซุปว่าคราวหน้าเราควรจะจัดที่ไหนดีที่มันมีคนจุคนได้เยอะขึ้นกว่านี้
To encourage newcomers to come into the card hobby and experience the love of collecting cards. So thank you all for that.
คุณจะมองว่าตลาดนี้เป็นตลาด investment ล้วนๆนะผมมองว่ามันไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่าเราเข้ามาเราต้องรู้จักกับกีฬาที่เราอยากจะสะสม มันต้องมีความรักเข้ามาก่อน อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องมูลค่าว่าใบนั้นมันจะแพงใบนั้นมันจะถูก เก็บสิ่งที่เรารักก่อน พอเราเริ่มศึกษาตลาดเข้าไปเรื่อยๆครับ เราจะรู้เองว่าเออใบนี้มันสามารถเก็บเพื่อ invest ได้นะ ใบนี้มันสามารถเอาไปต่อยอดไปต่อทุนได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เป้าหมายของเราในการเข้ามาเราต้องการจะเก็บแบบไหนถ้าเราชอบอย่างที่พี่บอสว่าก็คือมันก็จะง่ายเนาะเพราะว่าเป็นของสะสมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นการลงทุนอ่ะเราอาจจะต้องลง detail เยอะนิดนึงเพราะแบบเราอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมเช่นการเช็ค eBay การดู checklist การเช็คบล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมมองว่าอันนี้มันค่อนข้างแบบลึกจากเริ่มต้นนิดนึงก็คืออย่างที่พี่บอสบอกเลยคือชอบก่อนแล้วเราก็ให้ความชอบนำทางไปประมาณนั้นครับผม
ไปดูข้างบนดีกว่า พี่บอสเขาเอาการ์ดมาให้พี่บุญเอาการ์ดมาโชว์ให้ไม่ได้เอามาให้นะเอามาโชว์รู้มูลค่าแล้วจะงงนิดนึงแล้วใครที่ยังไม่ได้ขึ้นไปดูข้างบน นี่ครับคือโซนที่เอาการ์ดมาโชว์ไว้เหมือนที่บอกฮะว่าที่เคยโฆษณาไปแล้วว่า2ตู้นี้ จะเป็นของพี่บอสเขาเอาคอลเลกชัน CR7 ทั้งหมดที่เขามีมาซึ่งคนก็จะถามว่าเฮ้ยแล้วมันมูลค่าอะไรบอกได้เลยว่า2ตู้นี้รวมกันการ์ดทั้งหมดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 8-10 ล้านแค่2ตู้นี้นะเชือกโด้ที่คนไทยจะไม่น่าเคยเห็นมาก่อนมีเชือกโด้ ใบนั้นใบเดียวก็3ล้านแล้วครับ 9.5 โด้ rookie 9.5 ใบนั้นใบเดียวก็3ล้าน บางส่วนเป็นการ์ดเก่าของซูพี่ซุปโชว์อยู่แล้วมีตั้งแต่คาบูมเซตจากซีเล็กถ้าดู คาบูมเซตนั้นตอนนี้ราคาขึ้นไปสูง พี่บุญ คนไทยไม่น่าจะเคยเห็นก็คือในส่วนของสเปกต้าตั้งแต่ 2016 ที่เป็น global icon ทั้งเซตของแกครบ 36 ใบน่าจะเป็นหนึ่งในโลกมีไม่เกิน 2-3 คนที่มีครบทั้งเซตเรามีคนไทย 1 คนที่ครบทั้งเซต อื่นๆ ที่เราโชว์ก็เหมือนที่บอกครับมีตั้งแต่รูปในกรอบเสื้อ มีอะไรก็แล้วแต่แต่เหมือนที่บอกไปแล้วนะครับว่าไม่ใช่ทุกตัวที่ขายบอกเลยอย่างเช่น เมสซี่ไม่ได้ขายครับหาไม่ได้แล้วเมสซี่เสื้อบาร์ซ่า บางใบไม่ได้ขายแต่ว่าเดี๋ยวทางเพจจะมีอยู่เรื่อยๆแหละครับอีกเหมือนกันสตั๊ดเมสซี่ก็ไม่ได้ขาย
วันนี้พี่มาถึงตั้งแต่กี่โมงนะครับ
ครับบ่าย 3ครับ
บ่าย 3รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ก็สนุกดีครับก็ได้เห็นการ์ดที่หายากหลายๆใบนะครับ
รู้สึกว่าขอบคุณเพราะว่าอยากมางานแนวนี้นานแล้ว
เหมือนมีคนเยอะดีครับที่สนใจเรื่องการ์ดใช่ครับ
ไปเจอร้านนี้ปุ๊บยืนคุยกัน1ชั่วโมงยังเดินไม่ครบเลยเนี่ยฮะ
ก็เลยอยู่จน5 โมงเลย
ใช่ครับคือยังฝั่งนู้นยังไม่ได้ดูเลยนะ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นงานแรกๆที่เหมือนกับรวบรวมนักสะสมการ์ดในเมืองไทยมารวมไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็มีการให้ความรู้เรื่องแนวทางการเก็บการ์ดด้วยครับทั้งเป็นพวก collector หรือว่า investor เหมือนกันก็สำหรับนักสะสมมือใหม่เนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากๆเลยครับวันนี้
พอจะใจว่าอยากลองแบบ trade การ์ดนานแล้วอันนี้ก็ได้ลองแล้ว
ตั้งแต่เข้าวงการมานี่น่าจะเป็นงานแรกเลยมั้งที่เจอแล้วแบบได้เจอพี่ๆเบเกอร์ทุกคน
พอจะโชว์ได้ไหมครับวันนี้ได้อะไรกลับบ้าน
ได้กล่อง Prizm กล่อง
ไม่พลาดนะครับมางานนี้
จริงๆได้มาเห็นหน้ากันเนาะเพราะว่าคุ้นหน้าคุ้นตากับหลายๆคนเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เห็นใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ถ้ามีครั้งที่สองเนี่ยน่าจะใหญ่กว่านี้
มาร่วมแน่นอน
โอ้โหไม่พลาดครับ
ไม่พลาด
ไม่พลาดถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ติดงานอะไรอย่างงี้นะผมบอกเลยว่าน่าจะใหญ่กว่านี้คนมาเยอะกว่านี้เพราะว่าคนเริ่มเห็น pattern ของมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมดีใจที่พี่ซุปและทีมงานหลายๆท่านแล้วก็คนที่มาร่วมงานเนี่ยแบบช่วยกันให้มันออกมาเป็นรูปนี้ได้คือผมแบบประทับใจมากสุดๆไปเลยฮะ
ขอบคุณที่มาร่วมงานนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับผม
พยายามจะให้ดูบรรยากาศยี่จะเห็นได้ว่าขนาดเหมือนที่พยายามย้ำว่าภายในครึ่งชั่วโมงคนอย่างเยอะ ถ้างวดนี้คุณติดธุระมาไม่ได้ไม่ต้องห่วงครับเราจะมีทุกไตรมาสอาจจะไม่ได้จัดที่นี่ทุกครั้งด้วยเราต้องดูเรื่องจำนวนคนเรื่องของฤดูเรื่องของอะไรด้วยแต่ว่าความตั้งใจซุปก็คือต้องการจะสร้างงานที่พี่ๆน้องๆมาพบปะเจอกันได้ คนมาซื้อขายการ์ดกันได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นี่คือความตั้งใจแล้วเราก็จะทำไปเรื่อยๆสิ่งที่เราจะพยายามทำก็คือยิ่งจัดเข้าไปได้มีการเชิญคนจากต่างชาติมาถ้าเข้ามาเมืองไทยพอดีเราก็จะดึงคนต่างๆเข้ามาเราจะมีคนที่พูดเปลี่ยนไปเรื่อยๆจะมีคอลเลกชันของหลายๆพี่ๆหลายๆคนที่จะทยอยเอามาโชว์ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นสำคัญสุดอยากติดตามข่าวสารข้อมูลโซเชียลมีเดียทั้งหลายของซุปไม่ว่าจะเป็น Facebook IG ติดตามได้หมดเลยครับแล้วก็ย้ำอีกที อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ